อุ้ยที่รักใส่อะไรอ่ะ
หมองหมู
ที่รักกินเป็นเหรอ
ไม่เป็นแต่
ลองเหรอแล้วที่รักพาเขามาทำอะไร แล้ว
รับไหม ดู
อาหารอะไร
ชาบูหม่าล่า มีห้าเก้าเจ็ดเก้าค่ะอ๋อไม่ใช่ คือเยอะมาก
เมนูเพียบ
ไม่น้ำซุปก็คือมีกี่ตัวนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสี่น้ำซุปเขาเชื่อว่าเราสองคนสามารถกินหมดได้
ขอให้คุณดูนะว่าที่รักทำอะไรลงไป
สู้ๆเมื่อกี้กินเขามีหมวกด้วยแล้วก็ผ้ากันเปื้อนแต่ว่าใส่หมวกแล้วมันไม่สวยเดี๋ยวไปสระผมเอาดีกว่า
ว่าแหละ <laughs> อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้น่าจะกุ้งปั้นสดใช่ไหมคะตอนเขาสั่งเขาใส่ไว้ตรงนี้นะ
อุ้ยน่ากิน อืม
อยู่ในแพ็คสูงสุดแพ็ค
ที่รักอยากพูดว่าแพ็คสูงสุดสูงสุดแค่สามร้อยกว่าบาท
อ๋อถูกมาก
เดี๋ยวคนคิดว่าแพง
สูงสุดบางคนเลยคิดว่าเจ็ดแปดร้อยเหมือนร้านอื่นร้านสูงสุดร้านนี้คือสามร้อยกว่าบาทเขาเรียกแพ็คเริ่มต้นนะหนึ่งเก้าเก้านี่
อ่า อือหือกุ้ง น้ำซุปมะเขือเทศหมดเลยเหรอ
กินแป๊บเดียวหมดเดี๋ยวมาแล้วนี่ก็ลิ้นวัวเดี๋ยวค่อยๆกินดีกว่าเพราะกุ้งของเราน่าจะสุกแล้วเทศไปค่ะ
สภาพเดิม
อืม
เขาต้องดึงไปอีกยี่สิบแปดตัว พี่เอ้ย
อืมขอบคุณค่ะ นอกจากเขาจะแกะเปลือกให้แล้วอะก็ยังผ่าหลังให้ด้วยแต่ ไม่ดึงหางให้สงสัยเขาเก็บไว้ให้คนที่มีแฟนแล้วดึงหางให้นะคะอย่างนี้ยังไง
อื ม เวรกรรมแก คนไม่มีแฟนจะทำยังไง
อร่อยอะลิ้นอะ
อุ้ยน่ากินนะ
ที่เลยได้ไป ทีละ
เฮ้ยใส่ผ้ากันเปื้อนพร้อมแล้วด้วย เฮ้ย
มันคือมันโถทอด อืมทอดมาร้อนๆเลย
เขากินแล้วไม่อดน้ำมัน ที่รักกินไม่หยุดเลยอะ
ของหวานแบบทอดอร่อยมากเหมือนข้าวเหนียวอะ แล้วน้ำจิ้มเขาไม่ไม่เผ็ดอะที่รัก original ของที่ร้านเลยอะ มันจะหอมถั่วถั่วมันมัน
หอมงาพูดใหม่
หอมงามันมัน ที่รักบอกเขาว่าวันนี้จะมากินหม่าล่าที่รักพูดว่าอะไร ฟองเต้าหู้มีกี่แบบนี่
โอ้อยากกิน
เขาสั่งมาให้แล้ว
เออคือ
แต่เขารู้ว่าที่รักชอบแบบเขาชอบแบบนี้นะใส่เลยแล้วก็มีฟองเต้าหู้แบบนี้แล้วก็ฟองเต้าหู้แบบนุ่มแบบนิ่มแบบกินจะให้ดูอะไรปกติสีเขียวไม่รู้นะคือรสชาติอะไรต่างกันไหมเดี๋ยวจะลองชิมเส้นสีครีมอันนี้ด้วยเส้นอย่างนี้เวลาต้มแล้วมันจะออกหนึบๆนะคะมันเหนียบก็หนึบๆนะอย่างนี้เส้นเขียวเส้นม่วงอ๋อกินชอบกินเส้นแบบนี้มากเป็นออกแนววุ้นเส้นนะคะทุกโอ้โหมีทุกหลายเส้นมาก
เขาชอบแบบนั้นใช่ถูกต้องแปลว่าเป็นแฟนตัวยง
ตรงนี้
อือหือ
อ่า อ๋อนี่ไงกุ้ง
เมื่อกี้นึกว่ามีนิดเดียวก็คือ
กุ้ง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  กุ้งแช่ ที่รักใส่หมูอะไรลงไปอ่ะ
มีเบคอน
อุ้ย
อันนี้มีเบคอนด้วยนี่
ลองไหมใส่
โอ้ยนี่หมูสามชั้น โอ
อุ้้ยเขากินหมดนี่ค่ะให้นะวะ
ไม่ให้หรอกที่รักกินปากคำใหญ่อยู่แล้วเขาเคยกิน
เขากินยาใช้มือนะคะ
เออหมึกเด้งๆเลย แต่เขาแพ้
น่ากินไหมคะตอนนี้เวลากี่โมงแล้วสามทุ่มครึ่ง พยายามมาช่วย ยังอีกยังอีกยังอีก
อือหือ กินจนเหนื่อย ของเยอะจัด แต่ยังมีกระเพาะไอติมอยู่ นู่นเขาเพิ่งบอกลืมบอกที่รักใช่ไหมที่รักหันไปดูตรงนู้นไอ้ตู้นู่นน่ะที่หยิบฟรีรวมอยู่ในบุฟเฟ่ทั้งหมดเลยนะนั่นน่ะตู้ทุกอย่างเลย
แต่ตู้มันมันคิดเงินไม่ใช่เหรอ
ไม่คิด
ที่นี่ฟรีเหรอ
ฟรี อยากกินน้ำอ่ะ
แดงส้มเอสไปชาเขียวมะลิ
ทุกน้
เขียวมะลิอัญชันพันช์ชันอยากกินพันช์อันนี้ด้วย
อยากกินติมจ้ะ
นี
ไม่กิ่นโยเกิร์ต
อุ้ยรักหยิบเอามารสละหนึ่งใช่ไหมคะ
ำใช่สิบรสสิบ แบบจึงจึงบุมบุม
น้องชายไทยเหรอ นม
นมฮอกไกโด
เผือกอุ้ยเขาชอบเผือกวานิลาใช่ไหมมะนาวเบอร์รี่สตรอเบอร์กาแฟช็อกโกแลต
อืม ที่รักเหลือให้เขาด้วยนะ
กินตอนนี้แล้วเราย่อยตอนไหน สี่ทุ่มร้านปิดเที่ยงคืนยังมีเวลาอยู่นะคะ
คือรถไปหลับ
อะไร
เราไม่ขึ้น
อ๋อเป็นลำเหรอ
อืมลูกเกดลูกเบลเลยเนี่ย
ข้างบนไม่เห็นมี เพราะเขามาอยู่ข้างล่างกันหมดแล้วเขาว่านี่
เฮ้ยข้างล่างก็มี
เพราะคนเขาไม่ค่อยเดินไงขึ้นข้างบนอ่ะนี่เมื่อกี้ที่เราไปคือข้างบนนี้นะคะทุกคน
เฮ้ยมันร้านแห่งความลับเลย
ใช่ร้านลับๆนั้นที่ที่รับรู้ป้าว่าเมื่อกี้เขาไปถามพนักงานอ่ะตอนแรกเขาก็คิดว่า
เหนื่อยมาตัวดี อะไร ก็ว่ารอนานนาน
เขาก็คิดว่าบุฟเฟ่ต์มันเป็นมาตรฐานแบบสองชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งบุฟเฟ่ต์ไม่จำกัดเวลานั่งกินตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าได้ยันเที่ยงคืนเลยอ่ะหน้าลูกค้าเยอะมากแล้วเขาอยู่แบบใจกลางรัชดาชิวๆไปกลับบ้านกันเถอะ
เหมาะกับเขาแบบเขากินชา
อ๋อใช่ที่เรากินช้าแล้วเขากินเร็วเขาอิ่มตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแล้วนะดู
แต่ที่รักกินไม่หยุดเลย
พูดพูด
ตั้งเหมือนเพิ่งออกจากโรงพยาบาล
ที่ละเขากินจนลิปสติกหายไปหมดเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ย